สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นี่ตอนนี้ก็ตามต่อนะ เอฟ ซี บรรยากาศนะของการค้นหาสุดเงียบนะครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนกนะครับ วันนี้ยิงมาหกคนด้วยนะครับพี่น้องนี่ครับ พี่อ๋อเนาะอยู่ด้านหน้าว้ายเงียบมากครับเสียงใคร โอ้มา โอ้มาคนละเช่นเนาะครับมามาจุดกันนะฮะตรงนี้ไปค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องเดินนะเอาจมูกมาด้วยเนาะวันนี้นะครับดมกลิ่นเนาะ เอฟ ซี ดมกลิ่นเพื่อได้กลิ่นอะไรนะครับเราก็จะเข้าไปดูนะครับพี่น้องหึอะไรเดินยากเนาะก้อนหินเนาะ
เดินไปแบบนี้แหละต้องหาแลบศอกทุกมุม
อืมเจอทางรถ
แลดูทุกซอกทุกมุม
ตรงนี้เป็นทางรถนะครับพี่น้อง
ไหนเดี๋ยวไปที่ไหน
เจอเจอผ้าเนาะ
นี่ถึงป่าออกไหนนี่
คลองนี้คลองนี้จะลงไปถึงสะพานหนึ่งบ่
ถึง
อ๋อถึงน้ำตกเลยนะ
ถึงน้ำตกเลยนี่แหละต้นทางของน้ำตก
โอ้ โอ้
ต้นต้นทางมาเลยอ่ะ
อืมโอ้เส้นนี้เหรอโอ้เหรอไป
ต้นน้ำของอ่างซับประดู
อ๋อสับอ่างสับประดูอืมไปไปไปนะ อืม พี่อ๋อเอาจมูกมาไหมวันนี้
เอามา
เอามาเนาะ ดมกลิ่นดีๆนะ
ว่าใครมาทำพิธีอะไร
นี่
หา
ถูกปล่อยถูกไหม
รอยจูบก็ทำพิธีอะไร
เรามาทำพิธีนั่น
โอ้ทูบอะไรอีก
อืม นี่
ไม่ใช่ที่
รอยธูปเนาะเนาะ
เออว่ะ
ไปทูบ
เออนี่
เขามาทำพิธีอะไร
เขามาทำพิธีอะไรนี่ เนาะ
อืม
ทำไมอยู่ไกลแท้
รอยการถูกก็ยังเล่น
ใช่นี่ครับ
มันมันไม่ใช่เขาตรงนี้
รอยก้านธูปเนาะ
ใช่
เขามาทำพิธีอะไรนี่
ยังทูบยังใหม่ๆอยู่เลย
เออ
สะกดวิญญาณบอก
ใช่ไหม
ใช่ไหมแล้ว
เออ มันก็ไกลนะนี่เราเดินลงมานี่
มันไม่มันไกลเราแต่ว่ามันใกล้ทางอย่างเงี้ย
อ๋อมันใกล้ทาง
มันมีทางมาอยู่เนี่ย
หรือว่าเขามาทำพิธีสะกดวิญญาณบ่ เฮ้ พี่น้อง นี่ ก้านธูปก็ยังใหม่ๆอยู่นะ เอฟ ซี
มันคงกระบาลบอลผู้ต้องสงสัยด้วย
เออ
อืม
โอ้
มีผู้ต้องสงสัยด้วยงานนี้
อืม
มาดูเยอะ เยอะ มันมีรอยถูกปักถูกปักไอ้ใบกำใหญ่นี่
นี่นี่รอยรอยคนปักธูปไว้นี่
เนี่ยเราดูดูมีคนมาจุดไปไหมคนตามมาเคยมาปักไหม
จุด คนตามหรือว่าเป็นเขามาทำพิธี
อืม
เขามาทำพิธีอะไรไหวไหม
อะไรไว้ตรงนี้
จุดด้านบนนะก็เป็นผ้าเนาะเพราะว่าถนนเส้นนี้มันมันทะลุถนน ถนนใหญ่ได้เนาะ
ได้
นี่ก็เป็นซอยเข้ามา
เออไปแล้ว
แล้วก็เป็นผ้าอยู่ตรงนั้นนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็เดินลงมาเนาะ แล้วก็มี
สีธูป
เอ่อเศษธูปนะฮะ
ประมาณสองแน่
น่าจะมาทำพิธีอะไรบางอย่าง
ใช่ไหม ทูบอยู่นี่พี่ โอ้
มีอะไรมองดีๆไม่ต้องไว้แล้วค่อยๆสอดสอด
อืมมองซ้ายมองขวา นะพี่น้อง สุดแปลกนะครับ
มาก็ลุงดอนก็ไม่เห็น
เขามาทำพิธีอะไร
อืม
นี่ นี่ครับ
รอยใหม่ๆเลยไม่ใช่มันรอยมันเก่าเนาะ
ไม่ใช่
โอ้จุดกี่ดอกเลย
เออ
อืมที่กี่ดอกเข้าไปเนี่ย
กี่ดอกแล้วนี่
เป็นกำเลยเนาะ
เออ
อย่าไปจับเด้ออย่าไปจับ
อืม
เนาะ ถามเบาะแสชิ้นสำคัญเจอเศษผ้าแล้วก็เจอ
อืม
การจุดธูป
นะ ถือว่ามาจะมาสะกดวิญญาณไว้บอก
ต่อดูเผื่อจะเจอ ไปครับต่อ
พอไปฟังกัน
อะไรนะ ลักษณะ
ลักษณะแบบคนที่มีรอยรอยขับรอยอะไรกันนี่นะ
ก้อนหิน อืม เพื่อเพื่อบอก อืม เพราะว่า
ที่นี่เสียงเพลง
เราลงมานี่ มีเศษผ้าเนาะแล้วก็เดินลงมาประมาณสิบเมตรนะ ก็เจอรอยปักธูปนะฮะ เอฟ ซี เนาะรอยเศษก้านธูปนะครับผม นะไม่รู้ว่าใครมาทำพิธีอะไรหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเนาะ ค้นหา นะครับ เอาทำไมมีเสียงเพลงเนาะ บ้านใคร ฮะ บ้านหลังนั้นบอก
มันคือกำแหน่ง
อืม
มันจะถุงเลยมันจะถุงเลย
ผู้แก่แขก ยังไม่ถึง
นะ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆครับค้นหาอย่างต่อเนื่องเนาะ เจออะไรก็ เรียกน้องเหี่ยวมาดูนะครับผม ค่อยๆเดินนะครับ ดูรอยงัดแงะ ก้อนหินด้วยนะครับผม <coughs> พี่น้องเจอไก่ป่านะครับ เอฟ ซี นี่ นี่นะฮะ มอกมอกมอกแม็กอยู่นะฮะ เห็นไหมครับพี่น้อง บินไม่บินไม่บินนะฮะ โอ้ นะ ไก่ป่าเหมือนบ้านผมเลยนะฮะ เอฟ ซี นี่ตัวนึง นี่ โอ้ไก่ไก่ป่าเยอะเนาะ นี่ครับ โอ้ ไปแล้ว ลูกมัน โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ